สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านพ้อกันกับผมคือเก่าพี่น้องธีรเดช channel สวัสดีปีใหม่นะครับเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้องที่รับชมทุกท่านขอให้อยู่ดีมีแห้งนะครับเด้อร่ำรวยร่ำรวยค้าขายร่ำรวยพี่น้องคิดสิ่งใดให้สมปรารถนาเด้อพี่น้องเด้อ มาครับมาแซ่บๆตรงนั้นกับผม ปลาดุกต้มน้ำปลาแดกพี่น้อง โอ้ยมือทำเปื่อยๆพี่น้องมาเห็นให้เห็นหน้าบ่ว่ากันเนาะครับเนาะ อ่า แซ่บแท้ อืม อืม พี่น้อง โอ้ มามาครับ อืม อืม อย่างแซ่บเลยพี่น้อง อืม อืม แซ่บคือกันพี่น้องโอ้เข้าท่า น้ำปลาแดกก็ต้มจนนัวนัวเลิก เออไว้สุดท้ายพี่น้องดูดหัวก่อน ย้ายหัวมัน อ้อ อ้าว อืม ไข่พร้อมเนาะ เบิ่ง อืมไข่ มีไข่พร้อมเว้ย เอา อืม อ้อ อ้อ โอ้แซ่บพี่น้องต้มน้อยโพด โอ้ แซ่บพี่น้องเอ้ยติดสารก่อนเบิดแล้ว เหลือแต่น้ำ เอาไว้สมุนไพรกับกลาง โอ้ อืม ปลาดุกต้มน้ำปลาร้าน้ำปลาแดกพี่น้องแซ่บแซ่บ โอ้เขาท่าแห้ง สุดยอดเลย ปลาดุกมันๆปลาดุก เขาท่าแห้ง อาสำหรับมื้อนี้ก็หมดเวลาแล้วพี่น้องเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นำเด้อพี่น้องเด้อขอบพระคุณหลายๆครับผมขอบพระคุณครับขอบคุณล่วงหน้าเลยครับผมอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นำเด้อครับผม ลาไปก่อนครับ <laughs>